สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ เด็กจิ๋วจะมารีวิวป๊อกกี้กุลิโกะ pejoy จากญี่ปุ่นเอ้ย
เอาไป เมืองจีน
ขอโทษค่ะเมืองจีนนะคะ แต่ว่า เราไปซื้อ pejoy ที่เมืองจีนทำไมคะ
ที่เมืองจีน คือจริงๆแล้ว pejoy เมืองไทยก็มีแม่รู้ว่ามันมีรสช็อกโกแลตอะไรอย่างงี้แต่ไม่รู้รสชาเขียวมี
ใช่คะ มีรสชาเขียวมี
ชาเขียวมีช็อกโกแลตมีแต่รสแปลกๆอ่ะไม่รู้มีไหมไง
รสข้าวโพดไม่มีนะคะ อันนี้รสอะไรอันนี้รสมะนาว
ไม่แน่ใจอย่างเงี้ยรสซุปข้าวโพด รสซุปข้าวโพดอ๋อรสมะนาว
ทาร์ตมะนาว
คือไม่แน่ใจว่าอันไหนมันไม่มีเมืองไทยบ้างก็เลยลองซื้อมารีวิวแต่ถ้าอันไหนที่เมืองไทยมีอ่ะ
แต่เนี้ยไม่เคยเห็นอันนี้เดี๋ยวรส
ให้บอกน้องๆช่วยคอมเมนต์บอกด้วยเพราะแม่ไม่รู้จริงๆว่ามันมีไหม
อันนี้ไม่เคยเห็น อันนี้ไม่เคยเห็นทาร์ตมะนาว
ชามะนาว
ชีส
ใช่ไหมเขียนว่าอะไรชีส่
ใช
ชีสมันมีชีสอะไรอะ
ชีส เนี่ยก็ดูจากรูปอะค่ะ
ชีสรสชีส flavor รสชีส
อันนี้ก็คือชาเขียวซึ่งเมืองไทยมีอยู่แล้ว
ชาเขียว
ทำมาทำนี้ทำมือตัวทำไมอ่ะ
อันนี้รสนม
นั่นน่ะสิแม่ก็งงตัวเองอยู่เนี่ย มัทฉะอะไรอ่ะ
อันนี้รสน
มัทฉะอะไรอ่ะมันมีต่อจากมัทฉะด้วยป๊า
ม รสพิซซ่า รสซุป
มูส flavor มัทฉะมูส
ข้าวโพดรสพิซซ่า
เดี๋ยวเราลองชิมเลยเอา
ชาเขียวก่อน
ชาเขียวน่าจะเหมือนไทยเอาผัดกันแกะคนไอ้ไม่เคยเลยแกะคนละกล่องแม่เอารสมะนาวละกันนะลอง
เด็กจิ๋วรสซุปข้าวโพดดีกว่า
อ้าว
นี่กว่าให้ทายก่อนรสไหนอร่อยสุดแปลว่ารสนี้อร่อยสุดแน่นอน
เด็กจิ๋วว่า
รสที่อร่อยสุด
คิดว่า
รสซุปข้าวโพดอร่อยสุด
รสซุปข้าวโพดแม่ก็คิดว่ารสซุปข้าวโพดต้องอร่อยสุดแน่นอน
นะ
นี่หน้าตาก็จะปกติ อร่อย
ไหน
อร่อยเลยมันเหมือนพวกเวเฟอร์รสมะนาวหรือคุกกี้มะนาวอะไรอย่างเงี้ยเนาะอร่อยอร่อย
อืมอร่อย
อร่อย
จริงอ่ะอันนี้อะไร ซุปข้าวโพดก็อร่อยหอมหอมเหมือนซุปข้าวโพดอะหอมข้าวโพด ไม่ชอบหรอมะนาวไม่ชอบหรอ
อืมถูกอร่อย
รสมะนาวมันเป็นรสที่เราคุ้นเคยเมื่อก่อนเรากินอะไรอะคุกกี้กลมๆอะที่ไส้มันเป็นแบบรสมะนาวอะ เราซื้อที่ไหนอะ
นึกไม่ออกแต่
จุกจู
มันเป็นรสที่คุ้นเคยมากอ่ะเหมือนในวัยเด็กอ่ะฮะ
รู้แล้วขนมที่คุณแม่ชอบอะที่มันเป็นห่อสีขาวเขียวเมจิหรืออะไรอะที่มันเป็นแครกเกอร์เค็มๆแล้วข้างในไส้มะนาวอะที่แม่ชอบซื้อมากินเมื่อก่อนเนี้ย
จำไม่ได้อ่ะ แต่อร่อยอร่อย
อร่อย
สุกข้าวโพดก็อร่อย
คุณพ่อก็อร่อยต่อไปเอารสชีส
คุกกี้ชาเขียว
กินใหญ่เลย รสแท่งปกติ
ไม่อร่อย
มันชีสมากโซชีส รับรองใจโหลชอบแน่ๆอันเนี้ย
อืม
ชีสมากเลยเนาะให้ความรู้สึกแบบชีสสุดชีสมาก
อืม อืม
ชิมรสชาเขียว ก็หอมชาเขียวเลยหอมใช้ได้หอมชาเขียว
หอมชาเขียว
หอมชาเขียวแล้วยังไม่แกะรสอะไรอ๋อรสนม รสนมเนี่ย เหมือนตัวแป้งมันเป็นสีดำเลยอะค่ะ ก็อร่อยดีแต่แบบอร่อยแบบธรรมดามันก็
อาจจะร้องสิคะ
หวานหวานอย่างเงี้ยค่ะธรรมดา ธรรมดาเนาะ basic อ่ะเอารสพิซซ่าบ้างอะค่ะ
อันดับหนึ่งพิซซ่าแน่นอน อืมอ่ะป้าจัดเอง
เนี่ยกลิ่นก็มาละเนี่ยกลิ่น
อะไรกัน
อ้าว
เอาดื่มมาล้างปากด่วน
อืม พิซซ่ายังไงอ่ะ อืมไม่ไหวอ่ะ
ไปไหนไปไหนกินน้ำ
ไม่เหมือนพิซซ่าเลยอ่ะ อะไรเด็กจิ๋วอะไรคะ
หาแก้วน้ำก็มาหยิบเอาเก้าอี้มาปีนหยิบแก้ว นี่
โอ้โห
เอารสอื่นก็ได้ลูก เอารสอื่นมากรอบนี่แม่เอามันไม่ทันละ ป๋าเป็นไงคะ
แปลกมากอ่ะ
มันรุนแรงมากเลยมันกลิ่นมันฉุนขึ้นจมูกกึกแล้วแบบ เหมือนมันเป็นมะเขือเทศที่แบบ แล้วก็
เน่าเหรอ
ผสมออริกาโน่ไม่เน่าหรอก
เออเออริกาโต้ใช่ใช่
ออริกาโน่แรงมาก
อืม
ขึ้นจมูกเลย
ปลาให้มันดาวอันดับหนึ่งค่ะ
มันเน่าอันดับหนึ่ง
เด็กจิ๋วให้ซุปข้าวโพดอันดับหนึ่ง
คือข้าวโพดอันดับสอง
มะนาวอันดับสอง
ที่เหลือไม่ผ่านไง
อันนี้อันดับสาม สี่
รสชีสเนี่ยไปให้เจโรไป
นี่อ่ะ
รส
เรียงลำดับ1 2 3 4 5 6นะคะแต่น้องพิมพ์เขาให้ซุปข้าวโพดอันดับหนึ่งนะ
ไม่ เราไปหน่อยได้ไหมคะขยับไปหน่อย
ลงไปหน่อย
ถูกแล้วแบบนี้แหละ
เขาจะเอาอย่างนี้
ชาเขียวหนูกินที่ไหนจิ๋ว อืม
มันก็อย่าง
ชอบเหรอชาเขียว
จะเขียวอร่อยเหรอ แล้วเนี่ยวางทำไมอ่ะ
ปาว่าก็แบบนี้แหละเนี่ยแบบเนี้ยอันนี้คู่กันอันนี้คู่กันแบบนี้
อันนี้คู่กันอ่ะ
อันนี้ไม่ผ่าน
อันนี้ไม่บ้าน
เออแค่นั้นแหละ
เอ๊
มีขนมอีกอย่างที่เมืองไทยไม่มีหรือมีแล้วแม่ไม่รู้ คือปกติเมืองไทยมันจะมีเป็นมันฝรั่งแผ่นๆใช่ไหมแต่ที่จีนเขามีเป็นเผือก
คือ อยู่ไหนคะเขาตอบมาป่ะ
เดี๋ยวแถมน้องพิมพ์หยิบมาอันบนสุดที่แม่แกะแล้วเมื่อวานแม่ชิมแล้วเห็นไหมบนสุดบนสุด
อร่อยไหมอะ
อันนั้นแหละค่ะอร่อยอร่อยเฉยเลย
อร่อยเฉยเลยคืออะไร
แม่ไม่เห็นเมืองไทยมีนี่
อ๋อที่เมื่อคืนคาโมนั่งกินถึงดึกเลยเหรอ
ใช่ที่เมื่อคืนแม่นั่งกินมันจะเขียนยี่ห้อว่าแอร์เหมียวแอร์เหมียวแล้ว <laughs> ยี่ห้ออะไรแอร์ MYO อ่ะ
ขอชิมนะคะขอชิมนะคะ โอ้ใกล้จะหมด
คือมันจะเป็นเขียนว่าทาโร่เห็นไหมมันเป็นเผือกมีหลายรสด้วยนะนี่แม่เลือกรสชีสมา
ไหนฮะ
เนี่ยอ่ะเอาให้ดูก่อน
เออเมืองไทยไม่มีนะ
หน้าตามันจะเหมือนมันฝรั่งแต่ถ้าดูลายแล้วจะเห็นว่ามันเป็นเผือกนะคะเห็นไหมมันมีลาย
อืมอร่อย
อร่อยดีเป็นเผือกจริงๆเผือกรสชีส อร่อยไหม ทำไมอ่ะ
อาจจะเป็นรสชาติของผู้ใหญ่ไงเผือก
เป็นรสชาติของผู้ใหญ่เด็กไม่ชอบหรอลูก
อืม
อร่อย ไม่ชอบไม่ผ่านอ๋อมีนี่
โลลี่ป๊อป
อมยิ้มจิ๋วชอบกินมาก
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งอ่ะอันนี้
ใครไปเมืองจีนขอแนะนำค่ะ
ยี่ห้อนี้นะคะโบนูมี่ <laughs> โบนูมี่ lollipop
เด็กจิ๋วขอกินรส
น้องพิมพ์ชอบมาก
เด็กจิ๋วขอกินรสนี่แล้วกันนะ
มันเป็นอมยิ้มแล้วมีลายด้วยนะ
วันนั้น เรารีวิว เป็นอมยิ้มแล้วมีลายผลไม้มีหลายๆลายมีแอปเปิลอะไร ส้มองุ่น
สับปะรด ส้ม
แล้วก็อันนี้เป็นขนม
องุ่นม่วง องุ่นเขียวอะไรเยอะแยะ
อีกอย่างที่น้องพิมชื่นชอบซื้อมาจากที่ลี่ไม่ใช่ลี่เจียง <laughs> พูดผิดชื่ออะไรนะ
เมืองโบราณ
เมืองโบราณของที่เมืองเทียนจิน
เทียนจิน
ก็คืออันนี้
เฮ้ยทำไมอันนี้เขาพิมพ์มาเบี้ยวจัง
มันเป็นเหนียวเหนียวแล้วมีงาแปะหน้าตาคล้ายๆพวกขนมจันอับของจีนที่ในเมืองไทยก็มีขายนะแม่เรียกว่าขนมคอเป็ดคอห่านอ่ะ
เขาไปหาไม่ใช่แบบนี้
คือไอ้คออุ้ยหล่นคอเป็ดหรือคอห่านเนี่ยมันจะเป็นกลมๆไง
กลมๆอ่ะ
แต่ว่าเนื้อมันเหมือนกันแล้วก็มีงาเหมือนกันแต่ของเมืองไทยมันจะนุ่มและเหนียวไม่เท่านี้แต่อันนี้มันจะเหนียวกว่า
คล้ายๆเยลลี่นะ
อร่อยมาก
เออปลาย่างกิน
ป้ากับแม่ย่างกินจนจะหมดถุงอยู่แล้วอ่ะ ใครไปเทียนจินซื้อมาฝากด้วยนะคะ
มีชื่อว่า ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้
<laughs> ก็ซื้อมาจากนี่นะแฟมิลี่มาร์ทนะ
แฟมิลี่มาร์ทหมดเลยค่ะ
ไม่เจอเซเว่นเนาะเจอเซเว่นไหม
ยกเว้นอันนี้
อย่าลืม
คะ
ไม่เห็นเซเว่นเลย
subscribe กดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย